สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันพัฒน์แก้วชมพูนุช อายุ สิบสาม ปีค่ะ เพลงที่จะใช้ในการประกวดในวันนี้คือเพลงพิงค่ะ คลิปนี้เพื่อส่งเข้าประกวดในรายการ Fonzo Guitar Contest ครั้งที่ หนึ่ง ค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้ง และรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอ มีอะไรเธอพิงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้ พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ คนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ ขอบคุณค่ะ